สวัสดีครับจากร้านกงจากการเกษตรเรืน้องคานะครับวันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับผมได้มาส่งสินค้าทางไปษณีเก็บเงินปลายทางนะครับเป็นเครื่องหยอดข้าวโพดใส่รถไถนั่งขับนะครับเครื่องหยอดข้าวโพดสองแถวนะครับผมสองแถวจานคู่นะครับใบขี้เมาลูกปืนนะครับผมใบขี้เมาลูกปืนนะครับันนี้จานขนาดใบสิบสี่นิ้วนะครับ อันนี้ก็ส่งลูกค้าอำเภอโพประทับช้างนะครับจังหวัดพิจิตรนะครับผมโพประทับช้างจังหวัดพิจิตรนะครับส่งทางไกลนะครับนี่ครับรุ่นนี้หน้ากว้างประมาณหนึ่งเมตรสิบนะครับระหว่างขาจะห่างประมาณหกสิบห้าเซนได้นะครับตรงนี้นี่นะครับหกสิบห้าเซนแถมสลักใส่ให้ด้วยสามตัวนะครับแล้วก็จานหยอดเพิ่มอีกหนึ่งชุดนะครับอยู่ด้านในทางนะครับ ด้านข้างขนาดอ่าตัวนี้ก็ข้าวโพดนี่จะลงเป็นหลุมนะครับฮอ่าลงเป็นหลุมหนึ่งถึงสองเมตรต่อหลุมนะครับแล้วก็จะห่างประมาณยี่สิถึงยี่สิบห้าเซนนะครับอ่าข้าวโพดจะลงนะครับแล้วก็จานที่แถมมาให้ก็จะลงแบบโรยนะครับข้าวโพดจะโรยลงแบบโรยเรียงกันไปนะครับถี่กว่าเดิมนะครับหืออะไร <laughs> นี่นะครับ แล้วฮะหันหันลังนะครับเออหันลังเพื่อนมึงเนีัยด้านหลังก็เป็นประมาณนี้นะครับหนึ่งกรงจักรด้านหลังนะครับใส่รถไถตั้งแต่นั่งขับตั้งแต่สิบสี่แรงได้นะครับสิบสี่แรงจนถึงสามสิบหกแรงนะครับตัวนี้เป็นตัวขากบนะครับกบดินนะครับให้ไปกบข้อพดอีกรอบนะครับนี่ครับตัวนี้ก็เป็นเวลาข้าพดลงก็จะลงตรงนี้นะครับตอนนี้ปุ๋ยนะครับปุ๋ย ั้งปุ้ยตรงทัง้ตงตรงกลางนะครับผมถ้าลูกค้าสนใจก็โทรสอบถามสั่งจองได้นะครับที่เบอร์โทรศัพท์0ูนย์หกสองเจ็ดห้าสี่ห้าหกหกห้านะครับชุดนี้ก็อยู่ที่ราคาหนึ่งหมืนห้าพันบาทนะครับหนึ่งหมืนห้าันบาทยังไม่รวมส่งนะครับผมคทนะัวก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับถ้าสนใจก็สามารถโทรสอบถามที่เบอร์โทรศัพท์0ูนย์หกสอง เจ็ดห้าสี่ห้าหกหกห้าศูนย์เก้าสี่สี่หกเก้าเก้าสองสองสี่ครับผมอันนี้ก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ